กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเรืองแสน วันนี้ครัวแม่นวลกับก้อยเรืองแสนนะคะ กะสิแกงผักหวาน แกงผักหวานใส่เห็ดเผาะพี่น้องมึงในคนเมืองนอกนี่นะเออ แกงผักหวานใส่เห็ดเผาะ นะ <laughs> มีเป็นกระป๋องเลยพี่น้อง โอ้มีเป็นซอง ซองนี้อยู่ที่สิบสิบกว่ายูโร ตกอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะคะห้าร้อยบาท มีไข่มดแดง มีเห็ดเผาะ แล้วก็มีผักหวานด้วยนี่ พี่น้องเบิง บ่ได้รีวิวให้เพิ่นได้นี่คอย คุณจิ๋วสถานทูตเอามา มามาเมนวลมาแต่จะไปรี มามามา นี่นี่พี่น้องสิเป็นแนวนี้นะ เป็นแนวนี้ เดือดบอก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  กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนตกพับพับแผบๆนะคะ ปอดฝุ่นเดือนหกยามฝนตกห้ามปืนน้องนี่ยืนสะอื้นจนใจเจือนหนาวคักแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าว ไปยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้โตนน้องบ่แต่ละลอแต่ละลอลอลอง เดี๋ยวเบิ่งคนห้อง เสียงจวดหอดบางไฟแสนน้อง นี่ยืนคอเงีย แม่มองแทนแทนก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาธุสายซ้ำคำวาจาชักแม่นาทั้งหา เอาสัญญาให้มาตัวกัน เอ้า จะไปตลาดนัดนะคะพี่น้อง ฝนตกแม้เช้านี่นะ เมื่อวานนี่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายดอกแบบว่า ก็เอามาต้มต้มแล้วก็กินกับตำส้มบักหุ่งแซ่บๆ หน่อไม้ ฝนตก คุณชายเป้ก็อยู่กับเพื่อนนะคะ คุณแฟน กินฮอด ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ทำงานอีกสามอาทิตย์ นี่แหละ อืม รอคุณแม่นกอยู่ ถูกจ่มถูกเทศน์ให้มีความให้มีเพิ่นมีประสบการณ์ อืม มาแล้ว เนี่ย คุณแม่นก พี่น้องฝนตกหลาย ตกพอแปกปอกแปก ถึงฝนจะตก เบิ่งเบิ่งหาเบิ่งผักเสียนนี่ผักเสียนใหญ่แล้วเด้นี่ นี่นี่พวกขันแล้วเด้นะ
ยืนเหมือนน้ำเนาะ
เออ ผักเสียน ผักเสียนฝรั่งพี่น้องหาอยู่หากินตามวิถีคนป่าอ๋อฝนตก นี่ได้แม่ความสะพานหน่อยนี่ก็แม่นคุณนี่อันมันอยู่ข้างนี้ริมสระน้ำทางพุ่นนี่สระบัว ตัวนี้มุมนี่ไทยพี่น้องเฮาเบิ่งดูแล้วเด้นี่บรรยากาศดีเขียวเพิ่นมา ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เห็นบ่ได้ยินบ่พี่น้องเสียงฝน ฝนตกก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอยนะคะให้มันมาโลด พาพี่พาน้องไปเที่ยวชมตลาดนัดตอนเช้า ทุกวันเสาร์ไงพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งในช่อง YouTube ของน้องก้อยก็สิเห็น พาพี่น้อง มาทุกเสาร์พูนเห็นบ่แม่ขาวๆหุ่นแม่นเบิดพุ่นตลาดนัด จ้าบ่นี่เราฟังริมฟังสระนี่แหมนี่ก็จังเขาก็มีอยู่หันตลอดเด้ล่ะอยู่ในเมืองติอันย่างสอดวันหันก็เป็นในเมืองเด้ล่ะ ไปทะลุแอคหลังแอคชั่นนะคะพี่น้องนี่มีเป็ดเอาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า เอาคลิปสั้นๆมาฝาก ฝนมันตกฝนตกฝนตก พอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
เกลือใส่จ้ะ
สุดท้ายแล้วก็คือต้มปลานั่นเองค่ะพี่น้องบ่แล้วต้มปลาได้นี่เอาพอกันคลิปหน้าเด้อจ้านี่ต้มปลาแม่นวลมันเดือดแล้วก็ปิดแม่บ่ได้ใส่มะเขือเทศหรอ
บ่ใส่บักนาว
อืม
ปลากระพงใส่มะนาวจ้าไม่ใส่มะเขือเทศ
โอ้เลยมันบ่แม่นต้มปลาคอบ้านเฮาเนาะอ่ะพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า เป็นจั่งใดพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่แหละปลาตัวนี้แหละพี่น้องปลากระพง